คือก่อนนอนคิดเยอะ เป็นคนย้ำคิดย้ำทำอะฮะก็คือว่าถึงแม้สิ่งที่ทำออกมาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก่อนนอนผมจะมาคิดอีกทีว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต จะมีปัญหาอะไรบ้าง และปัญหานั้นจะแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นเราจะกันไว้ก่อน ก่อนที่จะเกิดปัญหา อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดตลอดเวลา ผมไม่เคยคิดว่าผมประสบความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไร ผมยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยหมายถึงจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่จบ สวัสดีครับ ผม Supaksorn จงศิรินะครับพ่อครัวหลักอยู่ที่ร้านศรณ์นะครับ รางวัลมิชลินสองดาว ผมเนี่ยไม่ได้จบทำอาหารมาโดยตรง ไม่ได้ฝึกกับร้านดังๆมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องพยายามกว่าคนอื่นหลายเท่า ที่ทีมไม่มีใครเรียนอาหารโดยตรงครับ เป็นเด็กใต้ครับ เป็นคนที่ไว้ใจ แล้วก็ทุกจานทุกอย่างทุกคนในทีมมีความรักในอาหารทั้งหมดนะครับ แล้วก็ศิลปะที่สูญหายที่เราไปค้นหามาไม่ว่าจะเป็นการโม่ การใช้ครก การใช้เตาถ่าน การใช้แดด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฮะมันมาค่อยๆมารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกเวลาทุกนาทีที่เราทำเรามีการใส่ใจลงไป อันนั้นคือปรัชญาของศรณ์ ผมก็บอกเสมอว่าอะไรทำให้อาหารเราดีขึ้นทำให้ร้านเราดีขึ้น สามอย่าง รายละเอียดรายละเอียดรายละเอียด พอเราลงรายละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจานนั้นๆ เรื่องของวัตถุดิบนั้นๆ หรือจะเป็นเรื่องของการระยะห่างของโต๊ะ ระยะห่างของเก้าอี้ มันผมย้ำลงเนี้ยรายละเอียดลงมากๆ แล้วทุกวันทุกวันก็คือมีเพิ่มเสริมทุกวันมันทำให้เกิดการพัฒนา ต้องยอมรับว่ารถเบนซ์ก็เป็นรถที่สวยงาม รถที่มีประสิทธิภาพดีอยู่แล้ว และการที่ เอ เอ็ม จี เข้าไปทำในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นอีกเนี่ย ถือว่าทำได้ยากแล้วก็เจ๋งมาก เหมือนกับที่ผมทำอยู่ก็คือว่าอาหารที่ทำอยู่เนี่ยฮะแกงส้มเนี่ย ร้านข้าวแกงมันก็อร่อยอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมมาทำให้มันดีขึ้น จะทำยังไงให้มันดีขึ้น มันมันเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ทำให้ดีขึ้นมันไม่มีที่สิ้นสุด การที่ไประดับโลกเนี่ย ผมต้องการไปแบบไทยๆ กินแบบไทยนะครับ เสิร์ฟแบบไทย วัตถุดิบไทย วิธีทำไทย เพราะว่าอะไรครับ การทานแบบไทยเนี่ย เราทานมาเป็นร้อย เป็นพันปีแล้วฮะ ถ้ามันอร่อยกว่านี้เราคงกินแบบอื่นไปแล้ว ถูกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แล้วการที่เราก้าวไปแบบไทยเนี่ย เราจะภูมิใจมากกว่าที่เราจะต้องไปทำแบบอื่นผมมาถึงจุดนี้ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องต้องยังต้องทำและจะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าสุดแล้วเนี่ย ก็ก็คงต้องเลิกทำกันไป แต่ถ้าเกิดว่าจะทำต่อได้ก็ทำต่อ ยังมีแรงอยู่ครับ